สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องเราสปอยจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Last Man on Earth อี พี ที่ แปด ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากหนุ่มฟิลเกือบได้แอบเมลิซ่า แล้วหนุ่มพอสก็โผล่มาตัดหน้าพาเมลิซ่าไปขึ้นสวรรค์ ก็เลยมีแนวความคิดว่าจะพาหนุ่มพอสไปปล่อยให้ตายกลางทะเลทราย แต่ความดีที่มีอยู่ในตัวหนุ่มฟิลก็ฉุดรั้งเอาไว้ ก็เลยพาหนุ่มทอสกลับบ้านเหมือนเดิม พอตกกลางคืนทั้งสี่คนก็มานั่งรอบกองไฟตามปกติ หนุ่มฟิลก็ต้องทนเห็นทอสหวานกับเมลิซ่า เพราะว่าทอสได้ซื้อสร้อยข้อมือมาให้ แค่เราเห็นก็บอกว่าคู่นี้น่ารักจัง ฟิลไม่เคยซื้ออะไรมาให้ฉันเลย เคโล ผมให้ครีมทาผื่นคุณไงฉันยืนยันว่าฟิลไม่ให้อะไรฉันเลย ถ้างั้นก็ตามงั้น ขอโทษนะให้เวลาผมพูดอะไรสักอย่าง ผมไม่รู้ว่าพวกคุณจะเชื่อเรื่องนี้ไหม เวลาว่างผมจะชอบปั้นของต่างๆ วันนี้ผมมีเวลานิดหน่อยผมก็เลยลองปั้น และนี่ไงสิ่งที่ผมปั้น โอ้โห น่ารักมากเลยทอด พระคุณช่วยคุณมันสุดยอดจริงๆทอด มันไม่น่าตื่นเต้นหรือไงฟิล โอ้ ผมมัวแต่คิดอะไรบางอย่าง มันสุดยอดจริงๆทอด ทอดมารับรางวัลกับฉันหน่อยสิ แล้วทอดก็บรรจงจูบเมลิซ่าทำให้ฟิลอิจฉาแคโรก็บอกว่าคู่นี้น่ารักจัง วันต่อมาฟิลจะมายืมเครื่องเล่นดีวีดีจากแคโร แคโรบอกว่าไม่ได้ยังดูไม่จบ เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวฉันจะ spoil ให้ฟัง โอ้ไม่ไม่ผมไม่อยากฟัง ผมบอกคุณไปหลายรอบแล้วนะว่าผมไม่อยากฟังเรื่องพวกนั้น ฉันก็แค่ไม่อยากให้คุณฝันลมๆแล้งๆ ฟิลถ้ามันยุ่งยากนักทำไมเราไม่ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ฟิลก็เลยบอกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง แต่เรามีแผนจะเพิ่มจำนวนประชากรนะ ดูตัวอย่างทอดกับเมลิซ่าสิเขารู้จักกันไม่นานก็ยังย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยฟิลยืนยันว่าเขาอยากอยู่คนเดียว ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยก็ช่วยซ่อมประตูให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้ทำไมต้องวกกลับมาเรื่องประตูบ้าๆนั้นทุกทีเลย ก็ได้ฉันจะให้ทอดทำให้ก็ได้ อะไรก็ทอดทอดทอดเป็นฮีโร่หรือไง ทอดทำงานดีกว่านายแน่พร้อมกับรอยยิ้มแฉ่งของเขา เหตุผลที่ผมมาวันนี้เพื่อจะซ่อมประตูให้คุณเนาะ ฉันนึกว่านายจะมายืมเครื่องเล่นดีวีดีซะอีก เห็นไหมผมกำลังวัดขนาดต่อหน้าคุณเลย นายไม่ต้องซ่อมประตูแล้วนะฟิลถ้าหากคุณให้ฉันย้ายไปอยู่กับคุณ ไม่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 ผมยอมซ่อมประตูให้ดีกว่า โอเคลุยกันเลย ไปร้านขายประตูก่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นหนุ่มฟิลก็ไปที่บาร์ของเขา ไปคุยกับลูกบาสลูกบอลลูกปิงปอง ฟังนะตั้งแต่ทอดเข้ามานี่มาขโมยความเกรียงไกรของฉันไป ฉันเป็นถึงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเลยนะ ฉันว่าคงมีสักวันฉันจะทวงความสำคัญของฉันคืน มันต้องน่าตื่นเต้นคิดสิคิดจะทำยังไงดี ฟิลเดินออกมาจากในบาร์ ฟิลก็พบว่ามีวัวตัวหนึ่งเดินมาหา โอ้ ไม่ได้ล้อเล่นกับฉันใช่ไหมเนี่ย หลังจากนั้นฟิลก็เรียกทุกคนมาประชุมในอีกไม่กี่อึดใจผมจะเปิดประตูบานนี้พวกคุณจะได้เห็นบางอย่างที่ทำให้พวกคุณร้องกรีดออกมาอย่างบ้าคลั่งและนี่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมโอเคฉันมีคำถามข้อหนึ่งไอ้ที่ว่าจะเปลี่ยนเกมที่มีอยู่ในนี้ยังไงเหรอบางทีนี้อาจจะเป็นคำตอบของคุณตกลงไหมพอหนุ่มฟิลเปิดประตูออกมาก็ไม่เจออะไรโคตรน่าตกใจกับความว่างเปล่าหลังประตูนี้จริงๆนี่เหรอที่บอกว่าสามารถเปลี่ยนเกมได้ใช่ทั้งหมดที่ฉันเห็นก็คือความว่างเปล่าของชายที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวพวกเราไปกันเถอะเสียเวลาหลังจากนั้นก็มีแม่วัวตัวใหญ่เดินออกมาพอทั้งสามเห็นก็ตกใจเกิดโรคระบาดขนาดนี้รอดมาได้ยังไงวะเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะไม่เห็นสัตว์อะไรอีกแล้วนะเนี่ยไงจ้าแม่วัวอ้วนหนุ่มฟิลก็ภาคภูมิใจและพูดออกไปว่ามันน่าทึ่งใช่ไหมล่ะสิ่งที่ผมทำพวกคุณชอบเบอร์เกอร์กันไหมหรือสาวๆอยากทานสเต็กโอ้คุณพูดจริงหรือว่าฟิลเราจะฆ่ามันไม่ได้นะเราต้องเลี้ยงมันเอาไว้เฮ้ยเราไม่รู้วิธีเลี้ยงสัตว์แบบนี้ซะหน่อยอันที่จริงมันอาจจะตายภายในสองสามอาทิตย์ก็ได้เพราะฉะนั้นเรามาทำสิ่งที่มวลมนุษย์เขาทำกันเถอะเชิญมันเดี๋ยวนี้เราจะมีเบอร์เกอร์กินกันทั้งคืนแล้วทอดก็พูดออกมาว่ารู้อะไรไหมฟิลผมอาจจะช่วยพวกเราเรื่องนี้ได้นายเคยฆ่าวัวมาก่อนเหรอเปล่าตอนสมัยยังเด็กผมเคยใช้เวลาหน้าร้อนกับลุงของผมในฟาร์มโคนมนี่ก็แสดงว่าคุณรู้วิธีรีดนมวัวเหรอผมจะปั่นนมให้คุณดื่มและทำเนยให้พวกคุณทานผมทำโยเกิร์ตและชีสได้ด้วยเนาะอะไรก็ได้ที่พวกคุณอยากทานผมจัดให้ได้ทั้งนั้นทอดคุณนี่สุดยอดจริงๆฉันจะเรียกคุณว่ามนุษย์นมก็แล้วกันนะทอดส่วนหนุ่มฟิลก็รู้สึกหงุดหงิดกะว่าจะเรียกคะแนนนิยมกลับมาแต่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างก็เลยพูดออกไปว่าผมเจอวัวตัวนี้เป็นคนแรกผมจะทำอะไรมันก็ได้ไปนะเจอคนแรกก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีสิทธิ์ตัดสินใจทำอะไรก็ได้ตกลงกันยังไม่ได้แต่วัวก็เดินออกไปโอ้นั่นเธอจะไปไหนจ้าแม่สาวน้อยดูเหมือนว่าวัวจะไปที่บ้านของทอดนะอืมไอ้ทอดอีกแล้วเหรอต่อมาทอดก็รีบนมวัวให้ทุกคนดูพวกเราทำแบบนี้นะอันดับแรกใช้มือจับแบบนี้แล้วคุณก็ใช้นิ้วนวดให้มันไปโอ้น้ำนมออกแล้วสาวๆก็ดีใจใหญ่ที่ได้ดื่มนมวัวทอดเรียกฟิลมาดื่มนมวัวด้วยแต่ฟิลอ้างว่าเขาแพ้นมวัวเพื่อเรียกคะแนนสงสารแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจพอตกตอนกลางคืนฟิลทนหิวไม่ไหวก็เลยแอบมารีดนมวัวแต่ต้องรีบหลบเพราะเจอเมลิซ่าจะมารีดนมวัวเหมือนกันอีกไม่นานทอดก็เดินตามมาแล้วมากอดจูบกันอยู่ข้างวัวแล้วก็ชวนเมลิซ่าไปต่อที่ห้องฟิลเห็นอย่างนั้นก็โกรธจัดเกิดไฟอิจฉาลุกขึ้นมา ไอ้ทอดแกไม่สมควรได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษนะดูเหมือนว่าเงื่อนผูกของนายมันจะไม่แน่นอนซะแล้วสิแล้วฟิลก็จัดการนำวัวไปซ่อนเพื่อโยนความผิดให้กับทอดเช้าวันต่อมาเมลิซ่ากับแครอก็นั่งรอเพื่อจะกินนมกับซีเรียลแต่ทอดวิ่งมาหน้าตาตื่นบอกว่าวัวหายไปตัดภาพมาที่บาร์หนุ่มฟิลได้เอาวัวมาซ่อนไว้ที่นี่ฟังนะฉันว่าพวกนายจะตั้งคำถามเกี่ยวกับการตัดสินใจของฉันแต่นี้มันมีความจำเป็นที่ฉันต้องทำจริงๆเพราะฉันต้องการเป็นผู้ชนะอีกครั้งคือว่าฉันสร้างสถานการณ์ว่าวัวหายหลังจากทุกคนช่วยกันค้นหาฉันก็จะพาแม่วัวกลับมาและฉันก็จะได้เป็นวีรบุรุษอีกครั้งเธอรออยู่ที่นี่ก่อนนะสาวน้อยเพื่อถ่วงเวลาอีกนิดนึงเดี๋ยวฉันก็จะได้เป็นฮีโร่แล้วหลังจากนั้นฟิลก็กลับมาหาทุกคนแล้วบอกว่าว่าไงพวกพวกผมเพิ่งแวะเข้าเมืองมาได้หมวกฟางน่ารักน่ารักมาให้แม่วัวด้วยเนาะแม่วัวนั้นหายไปคำตายถึกแคโรถามจริงแม่สาวน้อยน่ารักอยู่ไหนวัวหายไปแล้วฟิลเมื่อคืนผมล่ามไว้อย่างดีพอตื่นมาตอนเช้าวัวก็หายไปเรียบร้อยผมขอโทษทุกคนทั้งหมดนี้เป็นความผิดของผมผมมีความรู้สึกว่าทำให้ทุกคนผิดหวังเลยมันโคตรห่วยเลยฉันกลับไปกินซีเรียลกับน้ำอีกไม่ได้แล้วนะฉันต้องการชีสฟังทางนี้นะทุกคนเพื่อมาให้โทษกันไปกันมาในตอนนี้ตำหนิทอดก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นยังไม่มีใครว่าอะไรทอดเลยนะนั่นแหละมีสปิริตมากเมลิซ่าโอเคไหมผมอยากให้เราทุกคนไม่ควรไปตำหนิทอดเพราะตอนนี้ทอดเจ็บปวดมามากพอแล้วอย่ากังวลมากไปเลยนะทอดเดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เองผมจะไปตามหาแม่วัวโอเคไหมพวกคุณก็อยู่ที่นี่ทำตัวผ่อนคลายเข้าไว้ฟิลขอให้ผมได้ช่วยบ้างสิขอร้องละไม่เป็นไรผมจัดการเองได้เชื่อผมสิจริงๆแล้วนายรู้แล้วว่าวัวอยู่ที่ไหนใช่ไหมฟิลจะรู้ได้ยังไงคุณเอาผมเล่นหรือเปล่าเนี่ยเมื่อเช้านี้คุณไปอยู่ที่ไหนก็ผมไปเอาเจ้าหมวกนี้มาให้น้องวัวที่ร้านขายหมวกเมื่อเช้านี้แคโรช่วยอธิบายหน่อยสิถ้าเราอยู่ด้วยกันป่านนี้คุณก็มีพยานว่าคุณอยู่ที่ไหนไปแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้แล้วทำไมไม่ให้พวกเราตามไปด้วยล่ะฟิลไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องยอมถ้างั้นเราแต่ละคนจะแบ่งโซนกันตามหาถ้างั้นฉันในนามประธานาธิบดีฉันขอเลือกก่อนไม่ได้ฉันจะขอเลือกก่อนแต่ว่าเมลิซ่าบาร์ที่คุณเคยพาฉันไปมันอยู่ตรงไหนนะบาร์มันอยู่ตรงไหนฟิลฟิลลังเลไม่กล้าตอบเมลิซ่าก็ถามอีกครั้งโอ้โหนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไงฉันจะไปที่นั่นตกลงไหมหนุ่มฟิลถึงกับหน้าถอดสีคราวนี้จับได้แน่ๆพอตัดมาที่เมลิซ่าขับรถมาถึงบาร์แล้วหนุ่มฟิลก็เฝ้าแอบมองและลุ้นตามไปด้วยปรากฏว่าเมลิซ่าออกจากบาร์มาแบบไม่มีวัวเมื่อเธอขับรถออกไปฟิลก็รีบวิ่งเข้าไปในบาร์โอ้โหวัวหายไปแล้วใจหนึ่งก็ดีใจที่แผนการสำเร็จอีกหนึ่งก็เสียใจ วัวหายไปแล้ว ไอ้วัวบ้านั่นมันหายไปไหนวะ ฟิลรีบออกตามหาแล้วก็ไปเจอกับทอสที่กำลังจูงวัวมา ไอ้ทอสอีกแล้วเหรอ อาฮ่าทอสดีใจด้วยนายเจอวัวแล้ว ฉันเห็นมันเดินอยู่ข้างถนนนี้เอง มันเล็มหญ้าที่หน้าบ้านใครบางคน มันดีแล้วสำหรับนายพวกสาวๆต้องมีความสุขแน่ที่นายเจอมัน ฟิลเดินคอตกผิดหวังที่หนุ่มทอสคงได้คะแนนนิยมจากสาวๆอีกแน่ แล้วทอสก็พูดขึ้นมาว่า นี่ฟิลถ้าคุณไม่ว่าอะไร ผมจะบอกสาวๆว่าคุณเจอวัวก่อน อะไรนะล้อเล่นหรือเปล่า ผมรู้สึกไม่ดีที่เมลิซ่าพูดจาไม่ดีกับคุณ และผมคิดว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้อง ว้าว ทำไมนายถึงทำอะไรแบบนั้นเพื่อฉันด้วย คุณไม่รู้จริงๆใช่ไหมฟิล คุณทำให้ผมตั้งมากมาย ถ้าคุณไม่พ่นสีใส่ป้าย ผมคงไม่ได้มาอยู่ที่นี่ และผมก็ได้มาอยู่กับสาวที่ผมใฝ่ฝันเอาไว้ ผมมีเพื่อนที่ดีที่สุดสองคนทั้งคุณทั้งแคโรลตอนนี้ผมมีความสุขมากพอแล้ว ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นก็เพราะคุณ ขอบใจทอสแต่ผมผม ผมไม่คิดว่าผมจะได้รับเครดิตเรื่องพบแม่วัวนั้นได้ ฟิลทำเป็นอิดออดสุดท้ายก็รับเครดิตนั้นไว้ ผมเจอแม่วัวแล้วนะทุกคน สุดท้ายพวกเขาก็ได้กินซีเรียลใส่เนยและชีสอย่างอร็ดอร่อย เมลิซ่าก็ขอโทษฟิลที่พูดจาไม่ดีตอนกลางวัน คืนนั้นเองขณะที่ทุกคนนอนหลับอยู่ ทุกคนก็ต้องตกใจเพราะแครอลกรีดร้องออกมาเสียงดัง ทุกคนวิ่งมาดูก็ปรากฏว่าวัวขึ้นมาหาแครอลคุณจำได้ไหมที่ทอดเคยบอกว่าวัวขึ้นบันไดได้ ฉันจะไม่ยอมนอนกับแม่วัวนี้แน่ แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหน ฉันก็จะย้ายไปอยู่กับสามีของฉันแล้ว ไม่ได้เนาะก็คุณไม่ยอมซ่อมประตูบ้านให้ฉัน ฟิลไม่มีทางเลือกก็เลยต้องยอมให้แครอลมานอนที่บ้าน ว่าแต่ว่าวัวนั้นมันขึ้นบันไดมาได้ยังไง มันถูกผูกเงื่อนตะกรุดเบ็ดมาตั้งสองรอบ ฉันก็ไม่รู้สิ มันก็แค่หนึ่งในเรื่องบ้าๆที่เกิดขึ้นรู้ไหม มา มา ฉันจะเล่าความจริงให้ฟัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นแผนการที่แครอวางเอาไว้ เธอจูงแม่วัวขึ้นบันไดและพาไปที่ห้อง พอฉันตื่นขึ้นมาวัวก็มาอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว และนี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น จริงเหรอ มันก็ได้ผลดีนี่ และแล้ว The Last Man on Earth อี พี ที่ แปด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ